เปิดรายได้ห้างทองเกรทวรินทรแม่ประกาศหาลูกสะใภ้ แฟนๆสาวๆกรี๊ดหนักเลยจ้าหลังเจ๊กุ้งเจ้าของห้างทองหวังเงินไทยซึ่งเป็นคุณแม่ของเกรทวรินทรประกาศตามหาลูกสะใภ้ให้กับลูกชายโดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าประกาศตามหาลูกสะใภ้จ้าเปิดรับสมัครลูกสะใภ้คนโตค่ะใครได้ใจลูกชายแม่กุ้งรับเซตนี้เลยค่ะสร้อยคอ20 บาทสร้อยข้อมือเบนซ์ตุ้งติ้งถุงทองลงยา10 บาทสร้อยข้อมือเบนซ์เพ10 บาทแต่ใครอยากซื้ออยากได้เซตนี้ติดต่อเจ๊กุ้งได้เลยจ้าและสำหรับครอบครัวของเกรทวรินทรพระเอกหนุ่มหล่อนั้นเปิดร้านขายทองโดยร้านขายทองนั้นชื่อว่าห้างทองหวังเงินไทยเจ๊กุ้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะโดยล่าสุดทางด้านหนุ่มเกรทนั้นก็พาคุณแม่ไปที่ฮงเดเกาหลีใต้ทริปนี้บอกได้เลยว่าคุณแม่นั้นแฮปปี้สุดๆดูได้จากรอยยิ้มโดยทางด้านเกรทนั้นก็ได้โพสต์พร้อมเขียนแคปชั่นว่าฮงเดแม่ชอบมากฉันมีความสุขไปด้วยหลังจากนั้นต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักกันแบบมากมาย